สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็พอดีมีสายโทรเข้ามานะก็เลยต้องเทคใหม่ท่านผู้ชมอ่ะ คลิปนี้เรามาดูนะครับ ผมจะเน้นการส่องพระนะครับสมเด็จวัดระฆังรุ่น122ปีนะครับซึ่งรุ่นนี้นี่นะครับทางเพจและก็ทางผมนี่นะครับ ก็ขอนำเสนอเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่และก็มวลสารยอดเยี่ยมนะครับและถือเป็นสมเด็จวัดระฆังยอดนิยมเลยนะครับอนาคตสดใสเหลือเกินนะครับประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับเจตนาการจัดสร้างดีที่สำคัญ มวลสารนี่ไม่เป็นสองรองใครท่านผู้ชมพิธีนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ อนุสรณ์122ปีสมเด็จพระพุทธจารย์ โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม22มิถุนายน2537นี่ครับรุ่นนี้แหละครับตั้งแต่ปี37ท่านผู้ชม นับจากวันที่พุทธาภิเษกวันที่สร้างนี่ถึงวันที่ผมอัดคลิปนี่ก็ โอ้2537ถึง68นี่ก็31ปีท่านผู้ชมนะครับ31ปีนะท่านผู้ชมนะ อ่ะก็ถือว่า ชั่วโมงนี้น่าเก็บนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น เจตนาการจัดสร้างไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของแต่ละแม่พิมพ์นี่สวยสดและงดงามและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับมวลสารนี่เยอะมากท่านผู้ชม ว่ากันว่ารุ่นนี้นี่ใส่มวลสารเข้าไปไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ ที่ ผู้จัดสร้างผู้จัดทำตามแบบฉบับของวัดระฆังนี่นะครับ พระสมเด็จแตกหักพระสมเด็จเก่ามวลสารดีๆทั้งหลายของขลังของดีทั้งหลายนำมาเป็นชนวนมวลสารรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะครับหรือว่านะครับผงธูปนะครับที่พุทธศาสนิกชนไปกราบไหว้บูชานะครับไปกราบบูชาสมเด็จโตที่วัดระฆังไปทำบุญนี่นะท่านผู้ชมนะที่ไปทำบุญก็นำมาผสมด้วยเอาว่าของดีเยอะนะครับแต่ว่า นั่นคือคำบอกเล่านะท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ประจักษ์ต่อสายตาเราเลยก็คือการได้ดูเองกับตาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาจริงหรือไม่เรามาดูท่านผู้ชมมวลสารเยอะไหม นี่ท่านดูด้วยสายตาก่อนนะเห็นไหมครับเพียบไหมท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดผงนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ก็เม็ดผงนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับนี่เม็ดผงนี่ขาวๆนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระสมเด็จไม่ว่ารุ่นไหนก็รุ่นหนึ่งแหละนะท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็น100 ปีวัดระฆังนี่นำมาผสมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโอ้ผมพูดไม่ออกครับท่านผู้ชมมีเยอะแยะมากมายแหละครับ เห็นไหมครับเม็ดดำๆนี่คาดว่าน่าจะเป็นผงธูปนะครับท่านผู้ชมเม็ดแดงๆก็มีนี่อันนี้พลิกด้านหลังนะจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ผงขาวๆนี่คุ้มค่าเลย การที่ผมมาอัดคลิปนี้เจตนาของผมนี่ก็คือเพื่อเผยแผ่นะครับบารมีนะครับของพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับซึ่งนะครับน่าเก็บมากและที่สำคัญนี่ผมได้ดูเองกับตานี่นะครับถือว่าเป็นพระแท้องค์ครูเลยนะครับคนที่จะริเริ่มศึกษานี่นะครับโดยเฉพาะผมนี่แหละครับที่ว่ากำลังทรัพย์ไม่เยอะผมก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับเพราะรุ่นอื่นนี่เอาต่อหน้าพระเลยตอนนี้ผมก็ยังดูไม่ขาดดูไม่เป็นนะครับแต่สำหรับรุ่น122ปีนี้เอาว่าผมดูเป็น 100% ผมก็เลยนำมาเผยแผ่บารมีนะครับรุ่นนี้นะครับให้ท่านผู้ชมรับทราบนะครับส่วนรุ่นอื่นนั้นก็ผมก็ยังขายวัดดวงอยู่นะท่านผู้ชมนะครับแต่รุ่นนี้เรารับผิดชอบให้ลูกค้านะครับผมนำมา เน้นการนะครับพูดจาเน้นการส่องนะครับเพราะว่าหลายๆคลิปนี้ผมทำไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการแยกบล็อกแยกอย่างไรแยกพิมพ์แยกอย่างไรแยกกล่องแยกอย่างไรนะครับ แต่ว่าเวลาไม่พอก็เลยไม่ได้ทำการส่องคลิปนี้ก็เน้นการส่องนะท่านผู้ชมเนาะท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับส่งกำลังใจง่ายๆผมแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะท่านผู้ชมนะครับอ่ะเรามาดูครับแบบนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่กล่องสีส้มนะครับท่านผู้ชมนี่กล่องจะสีส้มนะครับดูด้านหลังนะท่านผู้ชมนะ แคปไว้ดูนะครับนี่ยี่ห้อนี้เลยนะครับอันนี้เป็นลายกล่องนะเป็นทุกกล่องนะครับ ต่างกันที่สีกล่องนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับ เรามาดูนะครับนี่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่นี่สังเกตบริเวณนี้จะมีเม็ดไข่ปลาจุดเนี้ย122 ปีนะครับ นี่นะครับ เผื่อบางทีนี่บางท่านก็อาจจะไม่กล้าเช่าเพราะว่าเขารู้ว่าผมไม่ถนัดพระผงพระสมเด็จหรือพระเนื้อดินนะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าอันไหนผมบอกว่าผมรับผิดชอบให้นี่เช่าได้เลยนะครับท่านผู้ชมยกเว้นว่าอันไหนที่ผมดูไม่ขาด 100% ไม่ทราบว่าวาระการจะสร้างผมจะออกวัดดวงเห็นไหมครับแต่ยังไงก็หนึกนุ่มก็แล้วกันนะครับอย่างนี้ก็วัดดวงแต่ว่าช่วงที่ผมอัดคลิปนี้ยังไม่มีใครเช่ามานะท่านผู้ชมนะนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูด้วยองค์นี้นะ เลย5 นาที5 นาทีอันนี้ลูกค้าปิดแล้วองค์นี้วัดดวงครับไปอยู่ เดี๋ยวลูกค้าจะโอนมาให้ว่าพรุ่งนี้ว่างั้นนะครับ อันนี้ผมก็ขายวัดดวงไปเลยเบาหวิวนะครับผมให้ไปถ้าดูไม่ได้ก็จะเบาหวิวนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับแบบนี้นะนี่พิมพ์ใหญ่สวยงามมากนะครับสวยงามเหลือเกินนะครับมุมกล้องผมอาจจะไม่เห็นพิมพ์พระชัดนะท่านผู้ชมนะผมอัดอยู่ในบ้านใต้แสงไฟสีเหลืองนะครับเพราะว่าด้านนอกฝนตกนะครับมืดครึ้มเลยท่านผู้ชมนะครับอ่ะพูดไปเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาส่องดูนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับส่องดูเนื้อหามวลสารมาดูพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นยังไงท่านผู้ชม ท่านดูไปเองกับตานี่หนึกนุ่มดีไหมท่านผู้ชมนี่แหละครับเนื้อหานะครับน่าศึกษายิ่งนักถือว่าเป็นพระสมเด็จองค์ครูของผมเลยนะครับแบบนี้บางทีถ้าหลุดออกจากกล่องไปนี่นะครับเขาไป ทางผู้พ่อค้าที่หัวใสๆนำไปเลี่ยมนำไปอะไรไปวางที่สนามพระนี่นะครับหรือว่านำไปวางไว้กับชาวบ้านแล้วเรียกเซียนไปซื้อถ้าไม่แข็งแรงพอหรืออะไรเนี่ยถ้าไม่เริ่มศึกษาจากจุดนี้ไปเนี่ยมีโอกาสนะครับจะไปเช่าผิดรุ่นผิดราคานะครับผิดกล่องได้เลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับนี่เรามาส่องด้านหลังด้วยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับแบบนี้นะเป็นยังไงท่านผู้ชมธรรมชาติเห็นไหมครับเม็ดดำนะครับเม็ดดำเม็ดส้มนะครับนี่เม็ดมวลสารเห็นไหมครับก้อนนี้ นี่นะครับเม็ดมวลสารนะครับเพียบเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็แก่น้ำมันนะครับนี่แก่น้ำมันแต่ว่ายังก็ถือว่าเป็นเนื้อ basic นะครับแบบนี้ถือว่าเป็นเนื้อหา basic นะครับนี่ขอบข้างนะครับนี่ขอบข้างนะครับเป็นเนื้อหา basic นะส่วนใหญ่จะเจอเฉพาะเนี่ยแบบเนี้ยผมเจอเยอะๆเป็นร้อยกล่องก็จะไปเจอถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นเนี่ย basic แบบนี้นะครับนี่เป็น basic แบบนี้นะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นจุดเม็ดไข่ปลาบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะเรามาดูกล่องต่อไปนะครับ กล่องต่อไปแล้วก็จะมาดูกล่องนี้กล่องนี้จะเป็นรุ่นพิมพ์ทรงเจดีนะครับ เป็นกล่องสีเหลืองนะพิมพ์เจดีกล่องสีเหลืองนะครับนี่โอเคนะครับเดี๋ยวผมรีบหน่อยนะเดี๋ยวจะได้ไม่ส่องได้หลายๆองค์นี่เห็นไหมครับพิมพ์เจดีโอ้นี่มวลสารเยอะนะครับพิมพ์เจดีจะไม่มีไม่เห็นเม็ดไข่ปลานะท่านผู้ชมนี่ไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะรูปทรงก็จะต่างกันนะครับรูปทรงต่างกันนะครับอ่ะเรามาส่องดูนะครับผมอยากจะให้ดูมวลสารนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายนะ สักครู่นะครับดูนิดเดียวอ่ะนี่ส่องดูเป็นไงครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเม็ดดำเหมือนกันเด้เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเดิมๆครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นยังไงท่านผู้ชมดูสิครับ โอ้โหนะถ้าผมไปอัดข้างนอกเนี่ยคือเขาจะไม่ลักษณะที่ว่าไม่ 100% หมายความว่า สภาพแวดล้อมไม่เอื้อนะผมจะต้องมาอัดในบ้านเพราะว่าจะได้มีอะไรรองด้วยนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็การวางถ้าในรถนี่จะไม่สะดวกเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ นี่เนื้อหาหนึกนุ่มดีเหลือเกินนะครับ เป็นไงท่านผู้ชมนี่ขอบข้างนะครับ นี่ส่องเต็มๆเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ เพียบเลยครับท่านผู้ชมมวลสารนี่เยอะมากนะพลิกดูด้านหลังโอ้โหครับ เม็ดดำๆเม็ดแดงๆเพียบท่านดูครับนี่แหละครับแคปไปดูนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับอีกนี่ เวลาพระขึ้นนี่นะครับขึ้นเป็นรายวันเลยนะท่านผู้ชมนะเวลาพระขึ้นนี่นะถ้ารุ่นไหนมีนักสะสมมือหนักๆหรือว่ามีนักธุรกิจไล่เก็บไล่เช่านี่เอาว่าขึ้นข้ามวันข้ามคืนนะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับอันนี้รุ่น122ปีนะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่จดจำไว้ครับนี่มวลสารที่นำมาผสมเป็นไงครับเม็ดดำๆเม็ดแดงๆเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อเลยนะท่านผู้ชมดูครับนะครับน่าใช้มากรุ่นนี้พิธีการจัดสร้างชัดเจนนะครับออกที่วัดระฆังโดยตรงนะครับจะมีสักกี่คนนะครับที่จะได้เป็นเจ้าของของวัดระฆังที่รุ่นหลัก10ล้านหลักร้อยล้านท่านผู้ชมนั้นเป็นรุ่นที่ทันสมเด็จโตแต่ว่ารุ่นนี้รุ่นไม่ทันแต่ว่าเจตนาการจัดสร้างดีนะครับรุ่น100ปีนี่100ปีวัดระฆังราคาไปไกลแล้วนะเป็นหมื่นก็มีนะท่านผู้ชมเป็นหลักหมื่นก็มีนะแล้วก็บางคนพรม09ก็ไปไกลแล้วก็ไม่ทันเหมือนกันท่านผู้ชมแต่ว่าเขาเล่นที่ว่าเนื้อหามวลสารแล้วก็รุ่นนี้มวลสารนี่ท่านก็ดูด้วยตาท่านแล้วว่าขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็น พิมพ์เจดีท่านนายกได้ปิดไปแล้วนะครับท่านนายกที่บุรีรัมย์ได้ปิดไปแล้วนะครับผมก็จำเป็นจะต้องมาส่องให้ท่านก่อนจะส่งนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมส่งไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะหาได้เช่าได้ที่ไหนมาครบพิมพ์ขนาดนี้นะครับต่อไปจะเป็นพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนี่ สังเกตว่านะครับนี่ บริเวณนี้จะสั้นนะครับเกศท่านจะสั้นแล้วก็มีผ้ากันในหูซ้ายขวานะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูนะท่านผู้ชมนะเวลาไม่เยอะแล้วแหละนะครับนี่อันนี้ยังไม่มีใครปิดนะท่านผู้ชมหายากนะพิมพ์เกศบัวตูมนี่นะครับ ถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆัง ยุคก่อนๆก็หายากเหมือนกันนะพิมพ์เกศบัวตูมนี่นะครับนี่ครับผมออกให้ราคาที่เป็นไปได้ครับเบาหวิวเบาหวิวนะครับท่านผู้ชมนะนี่ด้านหลังท่านดูครับ ครับ เม็ดมวลสารเม็ดส้มเม็ดดำเม็ดแดงเพียบเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้คลาสสิกมากคลาสสิกมากท่านผู้ชมดู นะครับคลาสสิกเหลือเกินนะครับนี่ อันนี้เป็นพิมพ์ JD นะครับเดี๋ยวเรามาดูพิมพ์เล็กด้วย พิมพ์เล็กนะครับนี่พิมพ์เล็กนี่จิ๋วๆสังเกตจากนิ้วมือผมนะครับด้านหลังนี่จะเป็นลักษณะนี้น่าใช้มากเป็นระฆังนะท่านผู้ชมด้านหลังนี่นะ นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวลองมาส่องดูนะครับนี่นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะเวลาไม่พอนะครับ ต่อไปจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังจะปั๊มด้วยนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูด้านหลังด้วยนะ นี่นะครับโอ้ท่านผู้ชมนี่นะครับมวลสารเหมือนกันเด้นะครับ นี่ครับ นี่ครับหนึกนุ่มไหมครับท่านผู้ชมน่าใช้มากครับ พิมพ์สมเด็จโตแล้วก็จะเป็นอันนี้หายากนะครับนี่อันนี้หายากนะครับนี่ เนื้อแบบนี้เสียดายหักนะครับนี่เห็นไหมครับเสียดายหักนะโอเคครับ